สวัสดีครับ ชุดนี้จะเป็น หลานพายุนะครับ ไก่อายุ3 เดือนครับ ตัวผู้5ตัวนะครับ ตัวเมีย3ตัว นี่ครับแดงๆสวยมากครับ สายแม่จะเป็นแจ้ลำปางนะครับ ใบประวัติตัวแม่นะครับ แจ้ลำปาง เลดเดวิลยอด ประจำเซี่ยวเทา300,000นินจา22นะครับ สวยครับสวยทุกตัวครับไก่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ โครงสร้างดีครับ ใครที่ชอบ สายแข้งหน้าก็ ดูได้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ